ยอดขุนโจรโกวเล้งนอนพรัตน์ แดงสดใสเขียวขจี เซียวจับอิดนึงหัวร่อดังๆกล่าวว่า เราความจริงเป็นกำพร้าคิดไม่ถึงพลันมีพี่น้องมากมายปานนี้ นับเป็นที่น่ายินดีน่าอวยพร บุรุษหนุ่มนั้นกล่าวว่า คนผู้หนึ่งหลังจากมีชื่อเสียงยากหลีกเลี่ยงจากการเผชิญปัญหายุ่งยากเหล่านี้ ดังนั้นท่านไม่คิดมีชื่อเสียง บุรุษหนุ่มนั้นยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า มีชื่อเสียงแม้สร้างความยุ่งยากใส่ตัวแต่อย่างน้อยยังดีกว่าไร้ชื่อเสียงเรียงนามไปชั่วชีวิต มันน้อมกายคารวะอีกคราหันกายก้าวยาวๆออกไป ห่วงซี่เนี้ยมองดูมันเดินออกไปถอนใจเบาๆกล่าวว่า ดูท่าภายภาคหน้าเด็กน้อยนี้ต้องเป็นคนมีชื่อเสียง ดวงตาเซียวจับอิดนึงกับทอแววอ้างว้างอย่างบอกไม่ถูกชนิดหนึ่งกล่าวอย่างเฉยชาว่า ใช่แน่นอนขอเพียงมันสามารถมีชีวิตยืนยาว ห่วงซี่เนียแย้มยิ้มอีกครากล่าวว่า ไม่ทราบในยุทธจักรตอนนี้มีห่วงโง่เนี้ยสตรีที่ห้าแซ่ห่วงหรือไม่ จะช้าเร็วต้องมีต่อให้ไม่มีห่วงโง่เนี้ยก็ต้องมีห่วงตัวเนี้ย สตรีที่หนึ่งแซ่ห่วงห่วงซานเนี้ยสตรีที่สามแซ่ห่วงห่วงลักเนี้ยสตรีที่หกแซ่ห่วงและห่วงฉิกเนี้ยสตรีที่เจ็ดแซ่ห่วง ห่วงซี่เนี้ยรับฟังจนหัวร่อคิกออกมา นางดูออกว่าอารมณ์ของเซียวจับอิดนึงคล้ายดีขึ้น มีบ้างบางคนยิ่งตกอยู่ในห้วงคับขันอันตรายยิ่งรักษาความเยือกเย็นไว้ได้ เซียวจับอิดนึงนับเป็นบุคคลชนิดนี้ แต่พอหวนนึกถึงภัยอันตรายในวันพรุ่งนี้ ห่วงซี่เนี้ยอดห่วงใยกังวลแทนเขามิได้ ยามนั้นเซียวแปะเข้ามาอีกคราน้อมกายรายงานว่าที่เบื้องนอกมีคนขอเข้าพบ เซียวจับอิดนึงกล่าวว่า ให้มันเข้ามา เซียวแปะลังเลเล็กน้อยแล้วกล่าว พวกมันไม่ยอมเข้ามา เพราะเหตุใด พวกมันให้จึงจูท่านออกไปต้อนรับด้วยตัวเอง ผู้มากลับวางก้ามไม่น้อยเซียวจับอิดหนึ่งมองดูห่วงซี่เนี้ยแวบหนึ่ง ห่วงซี่เนี้ยกล่าวว่า ดูท่ากระบี่ที่จ่อติดกับกลางหลังจับยี่หนึ่งทั้งสองเล่มนั้นมาถึงแล้ว เพียงไม่ทราบนั่นเป็นกระบี่สองเล่มใด คำพูดนี้ไม่จำเป็นต้องถามทั้งนี้เพราะเขาล่วงรู้คำตอบแต่แรกแล้ว นั่นย่อมเป็นกระบี่ที่ฆ่าคนสองเล่ม ไม่เช่นนั้นไหนเลยมีรังสีการฆ่าฟัน รังสีการฆ่าฟันแผ่ซ่านจากคนทั้งสอง คนทั้งสองคล้ายกับเป็นกระบี่สองเล่ม ยอดฝีมือชาวบูลิมที่ถือชีวิตผู้คนเช่นผักปลา สามารถแผ่รังสีการฆ่าฟันอันเกรี้ยวกราดออกจากตัว พวกมันมีรูปร่างผอมยิ่งสูงยิ่งชุดยาวที่สวมใส่ล้วนใหม่เอี่ยมสดใส สีสันของชุดยาวเป็นหนึ่งแดงหนึ่งเขียว แดงราวกับเอ็งท้อ เขียวราวกับใบกล้วย สีหน้าพวกมันดูไปอิดโรยยิ่งผมเผ้าหนวดเคราล้วนขาวโพลน แต่เอวยังตั้งตรงดวงตาเปล่งประกายเจิดจ้าคุกคามคนกว่าคมกระบี่อีก ห่วงซี่เนียพอออกจากหมู่บ้านไร้ตำหนิ พบเห็นชายชราทั้งสองก็คิดหลบลี้หนีหน้าแต่ก็ไม่ทันการแล้ว นางรู้จักคนทั้งสองนางเคยหลอกลวงซิมเปียกุลจากข้างกายชายชราทั้งสอง หลอกลวงเข้าสู่ห้องที่เดินได้หลังหนึ่ง ชายชราทั้งสองย่อมไม่ลืมเลือนนางเพียงแต่กวาดตามองนางแวบหนึ่งสายตาก็จ้องจับบนใบหน้าเซียวจับอิดหนึ่ง เซียวจับอิดหนึ่งยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า จากกันสองปีคิดไม่ถึงท่านทั้งสองยังมีบุคลิกดังเดิม ชายชราชุดแดงส่งเสียงดังอืม ชายชราชุดเขียวแค่นเสียงดังเฮอะ สีหน้าของคนทั้งสองล้วนไม่มีความรู้สึกใด ซุ้มเสียงก็เย็นชาราวผนึกจากน้ำแข็ง เสี่ยวจับอิดหนึ่งพอพบเห็นพวกมันอดหวนนึกถึงหมู่ตึกจำลองอันลี้ลับน่าสะพรึงกลัวนั้นมิได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นั้นก็ลี้ลับน่าสะพรึงกลัวอย่างที่เขาไม่มีวันลืมเลือน เขาย่อมไม่ลืมเลือนการต่อสู้กับชายชราชุดเขียวในเก่งเล่นหมากรุกนั้น ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่ไม่เคลื่อนไหว ป้านสุราที่หลอมจากดีบุกพลังกดดันบนป้าน ตอนนั้นทั้งสองแม้ไม่ได้เคลื่อนไหวแต่แทบทุ่มเทพลังซ่อนเร้นทั้งหมดเข้าหารหักกัน จนบัดนี้เซียวจับอิดนึงยังไม่อาจลืมเลือนสภาพอันหวาดเสียวอันตรายของการต่อสู้ครั้งนั้น เซียวจับอิดนึงอดถามไม่ได้ว่า ระหว่างนี้ท่านทั้งสองเล่นหมากรุกกันหรือไม่ ชายชราชุดแดงตอบว่าไม่ ชายชราชุดเขียวกล่าวเสียงเย็นชาว่า ทั้งนี้เพราะสองปีมานี้พวกเราล้วนวุ่นวายกับการเสาะหาท่าน เซียวจับอิดนึงฝืนยิ้มกล่าวว่าเราทราบ เขาทราบว่าสองปีมานี้ซิมเปียกุลอยู่ร่วมกับพวกมันตลอดมา ชายชราชุดแดงกล่าวว่า ท่านเมื่อทราบไฉนไม่มาพบกับพวกเรา ชายชราชุดเขียวแค่นหัวร่อกล่าวว่า ใช่เป็นเพราะท่านเข้าใจว่าตัวเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ยอมลดตัวลงมาพบกับพวกเราหรือไม่ เสี่ยวจับอิดหนึ่งกล่าวว่า ท่านทั้งสองก็ทราบว่าเราไม่มีความคิดเช่นนี้ ชายชราชุดแดงกล่าวเสียงเย็นชาว่า เราเพียงทราบว่าระหว่างนี้ท่านเป็นบุคคลอันยิ่งใหญ่แล้ว ชายชราชุดเขียวกล่าวว่า ฟังว่าท่านไม่เพียงเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินมีหนำซ้ำยังร่ำรวยมหาศาล ชายชราชุดแดงกล่าวว่า แต่พวกเราคิดไม่ถึงว่าท่านกลับซื้อหมู่บ้านไร้ตำหนิไว้ ชายชราชุดเขียวกล่าวว่า ครอบครัวนี้ถูกทำลายในเงื้อมือท่านท่านยังซื้อตึกรามของพวกเขา ชายชราชุดแดงกล่าวอีกว่า สิมเปียกุลระหกระเหินลำบากตรากตรำเพราะท่านแต่ท่านกลับมีรักใหม่ ชายชราชุดเขียวกล่าวว่า เมื่อครู่พวกเราพบกับนางแล้ว นางนับถือเลื่อมใสท่านยิ่งนับถือเลื่อมใสจนไม่ขอพบท่านอีก ชายชราชุดแดงกล่าวว่า บุคคลยิ่งใหญ่เช่นท่านพวกเราก็ไม่กล้าอาจเอื้อมคบหา ชายชราชุดเขียวกล่าวว่า พวกเรารุดมาในวันนี้เพื่อบอกต่อท่านว่า นับแต่นี้เราท่านสะบั้นสิ้นไมตรีแล้ว พวกมันยิ่งกล่าวยิ่งขุ่นแค้นคำพูดก็ยิ่งกล่าวยิ่งรวดเร็วไม่อนุญาตผู้อื่นสอดคำเสี่ยวจับอิดหนึ่งได้แต่รับฟังเขาไม่คิดโต้แย้งอธิบายและไม่สามารถโต้แย้งอธิบายได้ ชายชราชุดแดงกล่าวว่า นอกจากนี้พวกเรายังรุดมาด้วยอีกเรื่องหนึ่ง ชายชราชุดเขียวกล่าวว่าพวกเราคิดนำคนผู้หนึ่งไป ทั้งสองเพ่งตาจับจ้องบนใบหน้าห่วงซี่เนี้ยเป็นจุดเดียว ห่วงซี่เนี้ยอดสยิวกายด้วยความหนาวเหน็บมิได้ ฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านทั้งสองคิดนำข้าพเจ้าไป ชายชราชุดแดงส่งเสียงดังอืม ชายชราชุดเขียวแค่นเสียงดังเหอะ เสี่ยวจับอิดนึงอดถามมิได้ว่า ท่านทั้งสองไฉนคิดนำนางไป ชายชราชุดแดงกล่าวว่า ในชีวิตพวกเราไม่เคยถูกผู้อื่นหลอกลวงมาก่อน ชายชราชุดเขียวกล่าวว่าแต่สตรีนางนี้หลอกลวง ชายชราชุดแดงกล่าวว่า ท่านทราบหรือไม่ว่าพวกเราเป็นใคร ชายชราชุดเขียวกล่าวว่า ท่านคงคาดเดาออกแต่แรกแต่ตอนนี้พวกเราต้องการให้ท่านบอกออกมา เซียวจับอิดนึงทอดถอนใจกล่าวว่า อังเองแดงสดใสเล็กลิ้วเขียวขจีนักฆ่าจากเหนือฟ้ากระบี่คู่ผนึกรวมพิชิตไร้ผู้ต่อต้าน ชายชราชุดแดงกล่าวว่ามิผิดเราคือลีอังเอง ชายชราชุดเขียวกล่าวเสริมว่าเราคือเอี้ยเล็กลิ้ว ชายชราชุดแดงลีอังเองกล่าวว่า ไม่ว่าผู้ใดหลอกลวงอังเองเล็กลิ้วครั้งหนึ่งล้วนต้องตาย ชายชราชุดเขียวเอี้ยเล็กลิ้วกล่าวว่า เรื่องนี้ท่านสมควรเคยได้ยินมา เสี่ยวจับอิดหนึ่งกล่าวว่าเราไม่เคยได้ยินมา ลีอังเองกล่าวว่า ตอนนี้ท่านได้ยินแล้ว เสี่ยวจับอิดหนึ่งกล่าวอย่างเฉยชาว่า ดูจากท่าทีของนางระหว่างนี้คล้ายไม่ตาย เอี้ยเล็กลิ้วกล่าวว่าท่านไม่เชื่อว่านางต้องตาย เสี่ยวจับอิดหนึ่งตอบว่าเราไม่เชื่อ หลีอังเองกล่าวว่า ทำอย่างไรท่านจึงยินยอมเชื่อ เสี่ยวจับอิดหนึ่งกล่าวว่า ไม่ว่าทำอย่างไรเราล้วนไม่ยอมเชื่อขอเพียงเรามีชีวิตอยู่เราจะไม่เชื่อ เอี้ยเล็กลิ้วกล่าวถามว่า หากท่านตายแล้วเล่า เสี่ยวจับอิดหนึ่งทอดถอนใจกล่าวว่า หากเราตายแล้วไม่ว่าเรื่องใดล้วนเชื่อน่าเสียดายที่ระหว่างนี้เราคล้ายยังไม่ตาย หลีอังเองพลันหน้าเคร่งเครียดลงพลันแค่นหัวร่อกล่าวว่า ประเสริฐประเสริฐมาก เอี้ยเล็กลิ้วกล่าวว่า พวกเราแม้ไม่ได้ฆ่าคนมานานแต่ยังคงไม่ลืมฝีมือการฆ่าคน เซียวจับอิดหนึ่งทอดถอนใจกล่าวว่า เรื่องเช่นนี้ต่อให้คิดลืมเลือนเกรงว่าไม่แน่นัก หลีอังเองกล่าวว่า เมื่อครู่พวกเราบอกแล้วว่า ระหว่างเราท่านสะบั้นสิ้นไมตรีแล้ว เอี้ยเล็กลิ้วกล่าวว่า ในชีวิตพวกเราฆ่าคนมากมายสุดขนานับไม่นำพากับการฆ่าคนเพิ่มขึ้นอีกผู้หนึ่ง เซียวจับอิดหนึ่งกล่าวว่าเราทราบ หลีอังเองถามว่า ท่านยังทราบอันใด เซียวจับอิดหนึ่งเอื้อนว่า นักฆ่าจากเหนือฟ้าฆ่าคนราวสุนัขกระบี่คู่ผนึกรวมไม่มีคนรอดชีวิต ท่านเมื่อทราบไฉนไม่หลบหนี ในชีวิตเราไม่ทราบถูกฆ่ามากน้อยเท่าใด ต่อให้ถูกฆ่าอีกครั้งเราก็ไม่นำพา หลีอังเองแค่นหัวร่อกล่าวว่าประเสริฐ เอี้ยเล็กลิ้วกล่าวเสริมว่าประเสริฐมาก ลมหอบหนึ่งโชยพัดผ่านรังสีการฆ่าฟันในแผ่นฟ้าแผ่นดินยิ่งหนาหนักกว่าเดิม ห่วงซี่เนี้ยมองดูเซียวจับอิดนึงอย่างเสื่องซึมเศร้าตลอดเวลา ดวงตาเต็มไปด้วยแววสำนึกตื้นตัน นางคิดไม่ถึงว่าเซียวจับอิดนึงจะเสี่ยงชีวิตเพื่อนางและยอมตายเพื่อนาง เซียวจับอิดนึงถามว่า กระบี่ของท่านทั้งสองเล่า หลีอังเองเอื้อนว่า อังเองเล็กลิ้วสุดยอดของกระบี่ เอี้ยเล็กลิ้วเอื้อนเสริมขึ้น สุดยอดของกระบี่ทะลุจิตทะลวงใจ ทั้งสองพลิกตัวโดยพร้อมเพรียงในมือล้วนเพิ่มกระบี่ที่เปล่งประกายเจิดจ้าเล่มหนึ่ง กระบี่ยาวเพียงเจ็ดนิ้วแต่กระบี่พอถือมั่นอยู่ในมือรังสีกระบี่คุกคามถึงหว่างคิ้ว กระบี่สองเล่มนี้นับเป็นสุดยอดของกระบี่จริงๆสุดยอดของกระบี่ความคมกล้าอยู่ที่พลังความน่ากลัวของกระบี่ทั้งสองเล่มนี้ไม่ได้อยู่ที่คมกระบี่ คมกระบี่แม้สั้นแต่รังสีกระบี่เกรี้ยวกราดครอบครองสรรพสิ่งที่มีชีวิตในรัศมีหลายสิบวาโดยสิ้นเชิง เซียวจับอิดหนึ่งก็บังเกิดความรู้สึกหนาวเย็นจับใจ รังสีกระบี่อันเกรี้ยวกราดคล้ายทะลวงทรวงอกแทงทะลุหัวใจของเขาแล้ว หลีอังเองใช้นิ้วสองนิ้วคีบจับด้ามกระบี่ซึ่งมีความยาวสองนิ้ว ถามเสียงเย็นชาว่า ชักดาบของท่าน เซียวจับอิดนึงกล่าวเสียงเย็นชาว่า เราไม่ใช้ดาบ เพราะเหตุใด เราไม่คิดฆ่าคน เขาไม่คิดฆ่าคนแต่ก็ไม่โง่เขลา หลักการของศาสตราวุธคือสั้นหนึ่งนิ้วอันตรายหนึ่งส่วนกระบี่ทั้งสองเล่มนี้มีความยาวเพียงเจ็ดนิ้วนับเป็นกระบี่ที่สั้นที่สุดในโลก กระบี่ที่สั้นที่สุดคาดว่าคงเป็นกระบี่ที่อันตรายที่สุดด้วย ดาบของเซียวจับอิดหนึ่งก็สั้นยิ่งเซียวจับอิดหนึ่งทราบว่าตัวเองไม่อาจใช้สั้นสยบสั้นใช้อันตรายพิชิตอันตรายเขาไม่มีความมั่นใจว่าจะใช้ดาบสะกดกระบี่ทั้งสองเล่มนี้ได้ กระบี่ทั้งสองเล่มนี้ฆ่าคนมากมายสุดขนานับ ตัวกระบี่เองแฝงรังสีการฆ่าฟันอันดุร้ายอยู่แล้ว อย่าว่าแต่กระบี่ทั้งสองเล่มนี้ยังตกอยู่ในมือบุคคลทั้งสองนี้ หลีอังเองจับจ้องมองเซียวจับอิดนึงกล่าวเสียงเย็นชาว่า ท่านไม่ใช้ดาบใช้อะไร เซียวจับอิดนึงยิ้มออกมากล่าวว่า ใช้อะไรก็ได้ท่านทั้งสองคงไม่กำหนดให้เราใช้ดาบแน่นอน เขาพลันลอยตัวขึ้นยื่นมือปลดไม้ขวางที่อยู่เหนือประตูออกมาท่อนหนึ่ง ไม้ขวางที่ยาวหนึ่งวาสองเชี้ยท่อนหนึ่ง เขาหมายตาไม้ท่อนนี้แต่แรกตระเตรียมใช้ความยาวสยบสั้นใช้ความแข็งแกร่งพิชิตอันตราย หลีอังเองตาเป็นประกายกล่าวเสียงเย็นชาว่า ตอนนี้เราเพียงทราบว่าท่านไฉนมีชีวิตถึงบัดนี้ เอี้ยเล็กลิ้วแค่นหัวร่อกล่าวว่า คนผู้นี้ไม่โง่เขลาเลยหลีอังเองกล่าวว่า คนที่ไม่โง่เขลาพวกเราก็ฆ่านับจำนวนไม่ถ้วน เซียวจับอิดนึงไม่รอให้เอี้ยเล็กลิ้วเอ่ยปากชิงกล่าวว่า ดังนั้นต่อให้พวกท่านฆ่าอีกคนหนึ่งก็ไม่นำพา ห่วงซี่เนี้ยพลันร้องดังๆว่า ข้าพเจ้านำพา นางโถมเข้าไปขวางอยู่เบื้องหน้าเซียวจับอิดนึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเพียงทราบว่าท่านมีน้ำใจต่อข้าพเจ้าเช่นนี้ก็พึงพอใจแล้ว ข้าพเจ้ายินยอมติดตามพวกมันไป เซียวจับอิดนึงกล่าวว่าน่าเสียดายที่เราไม่ยินยอม เขาตวัดเขี่ยไม้ขวางในมือกลับเขี่ยร่างห่วงซี่เนี้ยลอยขึ้นมา ห่วงซี่เนี้ยเพียงรู้สึกร่างชาวูบก็ลอยลิ้วขึ้นไป จากนั้นนั่งแน่วนิ่งอยู่บนชายคาตึก แต่กระทั่งเคลื่อนไหวยังเคลื่อนไหวไม่ได้ที่แท้ถูกเซียวจับอิดนึงสยบจุดไว้ เซียวจับอิดนึงกล่าวว่า เบื้องบนคงเย็นระรื่นยิ่งท่านนั่งให้สบายรอจนเราตกตายค่อยลงมาเก็บศพให้แก่เรา ห่วงซี่เนี้ยขบริมฝีปาก กระทั่งคิดกล่าววาจายังทำไม่ได้ เซียวจับอิดนึงไม่แยแสสนใจนางอีกหันหน้าหาอังเองเล็กลิ้วกล่าวว่า สองผู้กล้าแปะตรงแม้มีชื่อเสียงไม่สูงส่งนักแต่มีชาติตระกูลเกริกไกลคาดว่าท่านทั้งสองคงเคยได้ยินมา หลีอังเองกล่าวเสียงเย็นชาว่า พวกมันเป็นทายาทตระกูลอาวเอียง เซียวจับอิดนึงผงกศีรษะรับกล่าวว่า พวกมันก็เป็นเช่นเดียวกับพวกท่านทั้งสองตอนสู้ศัตรูไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามมีมากน้อยเท่าใดล้วนเคียงบ่าเคียงไหล่กันรับศึก เอี้ยเล็กลิ้วกระชากเสียงว่า ท่านคิดนำพวกเราไปเปรียบกับลูกหลานไม่รักดีทั้งสองคนนั้น เสี่ยวจับอิดหนึ่งกลับไม่ปฏิเสธกล่าวอย่างเฉยชาว่า ขณะที่เราประมือกับพวกมันใช้เพียงสามกระบวนท่ามีหนำซ้ำทำความตกลงล่วงหน้าภายในสามกระบวนท่าหากไม่สามารถเอาชัยถือว่าเราเป็นฝ่ายแพ้ หลีอังเองแค่นหัวร่อกล่าวว่า ท่านประมือกับพวกเราตะเตรียมใช้กี่กระบวนท่า สามกระบวนท่า ครั้งกระโน้นกระบี่อังเองเล็กลิ้วท่องทั่วแผ่นดินพิชิตโดยไร้ผู้ต่อต้าน ตอนนั้นเกรงว่าเซียวจับอิดนึงยังไม่ถือกำเนิดเกิดมา ยามนี้เซียวจับอิดนึงประมือกับคนทั้งสอง กับตระเตรียมใช้เพียงสามกระบวนท่า หากฮวงซี่เนียสามารถเคลื่อนไหวได้คงกระโดดปราดขึ้นมาแต่แรกแล้วต่อให้เทพสำราญกับชาติกำเนิดใหม่ก็ไม่กล้าลั่นปากว่าจะโค่นพวกมันพ่ายแพ้ในสามกระบวนท่า แม้แต่สามร้อยกระบวนท่ายังยากเอาชัยได้ สามารถยืนหยัดอยู่ได้ไม่พ่ายแพ้ก็ไม่ง่ายดายแล้ว ห่วงซี่เนียมองดูเซียวจับอิดนึง คิดชมดูว่าคนผู้นี้เสียสติแล้วหรือไม่ อังเองเล็กลิ้วก็จับจ้องมองเซียวจับอิดนึง คนทั้งสองไม่เพียงไม่มีโทสะตรงกันข้ามกลับเยือกเย็นลง หลีอังเองกล่าวเสียงเย็นชาว่า กระบี่ของพวกเรายาวเพียงเจ็ดนิ้ว ไม้ขวางของท่านยาวถึงหนึ่งวาสองเชีย เอี้ยเล็กลิ้วกล่าวว่า ท่านใช้ความยาวจู่โจมสั้นใช้ความแข็งแกร่งพิชิตอันตรายคาดว่าพวกเรายากจะประชิดติดตัวท่านได้ หลีอังเองกล่าวว่า ท่านเข้าใจว่าต่อให้ไม่อาจได้ชัยอย่างน้อยก็อยู่ในสถานะไม่พ่ายแพ้ เอี้ยเล็กลิ้วกล่าวว่า ดังนั้นท่านจงใจกระตุ้นโทสะพวกเรา หลีอังเองกล่าวว่า ท่านเมื่อใช้เพียงสามกระบวนท่าด้วยศักดิ์ฐานะของพวกเราย่อมไม่อาจใช้เกินอีกแม้สักท่าเดียว เอี้ยเล็กลิ้วกล่าวว่า ท่านเข้าใจว่าพวกเราไม่สามารถโค่นท่านพ่ายแพ้ในสามกระบวนท่า หลีอังเองกล่าวว่าแต่ว่าท่านผิดแล้ว เซียวจับอิดนึงนิ่งรับฟังรอให้มันกล่าวสืบต่อเอี้ยเล็กลิ้วพลันถามว่า ท่านทราบหรือไม่ว่าหากฝึกเพลงกระบี่ถึงขั้นสุดยอดสามารถใช้ลมปราณบังคับกระบี่ปลิดศีรษะผู้คนที่ห่างไปร้อยเก้า ใช้ลมปราณบังคับกระบี่ เซียวจับอิดนึงพอได้ยินคำนี้อดหน้าแปลเปลี่ยนมิได้ เพลงกระบี่ชนิดนี้โจทย์ขานอยู่ในยุทธจักรเป็นเวลานานแต่ไม่ว่าผู้ใดล้วนเข้าใจว่านั่นเป็นเพียงคำเล่าลือโจทย์ขานเท่านั้น คำเล่าลือโจทย์ขานที่คล้ายเทพนิยายชนิดหนึ่ง ทั้งนี้เพราะนับแต่โบราณกาลมาไม่มีผู้ใดฝึกปรือเพลงกระบี่เช่นนี้สำเร็จ หรือว่าเพลงกระบี่ของอังเองเล็กลิ้วบรรลุถึงขอบเขตขั้นสูงสุดนี้แล้ว หลีอังเองกล่าวว่า ชาวยุทธจักรเข้าใจว่าวิชาลมปราณบังคับกระบี่ เพียงเป็นเทพนิยายที่เล่าขานซึ่งความจริงเพลงกระบี่เช่นนี้ไม่ใช่ฝึกปรือไม่สำเร็จ เอี้ยเล็กลิ้วกล่าวเสริมว่า เพียงแต่คนผู้หนึ่งหากคิดฝึกปรือเพลงกระบี่ชนิดนี้อย่างน้อยต้องใช้เวลาหนึ่งร้อยห้าสิบปี หลีอังเองกล่าวว่า ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่สามารถมีชีวิตยืนยาวปานนั้น เอี้ยเล็กลิ้วกล่าวว่าพวกเราก็ไม่สามารถ หลีอังเองกล่าวว่า ต่อให้มีคนสามารถมีชีวิตยืนยาวถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปี ก็ไม่อาจใช้เวลาหนึ่งร้อยห้าสิบปีคร่ำเคร่งฝึกเพลงกระบี่ถ่ายเดียว เอี้ยเล็กลิ้วสรุปว่า ดังนั้นพวกเราก็ไม่ได้ฝึกปรือเพลงกระบี่ชนิดนี้ เสี่ยวจับอิดนึงรับฟังถึงตอนนี้ค่อยระบายลมหายใจอย่างโล่งอก หลีอังเองกล่าวว่า พวกเราฝึกกระบี่ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบจนบัดนี้เป็นเวลาเจ็ดสิบสี่ปีแล้ว พวกมันกลับเป็นชายชราอายุกว่าแปดสิบปีเอี้ยเล็กลิ้วกล่าวเสริมขึ้น เจ็ดสิบสี่ปีมานี้พวกเราใช้เวลาฝึกกระบี่จริงๆเพียงยี่สิบปีหลีอังเองกล่าวว่า ดังนั้นจนบัดนี้พวกเราได้แต่ฝึกปรือถึงขั้นใช้ลมปราณบังคับเส้นด้ายใช้เส้นด้ายบังคับกระบี่ เสี่ยวจับอิดหนึ่งกล่าวด้วยความตระหนกว่า ใช้ลมปราณบังคับเส้นด้ายใช้เส้นด้ายบังคับกระบี่ เอี้ยเล็กลิ้วกล่าวว่าท่านไม่เข้าใจ เสี่ยวจับอิดหนึ่งไม่เข้าใจจริงๆหลีอังเองจึงกล่าวประเสริฐเราจะแสดงให้ท่านชมดูก่อน กระบี่สั้นในมือมันพลันพุ่งวาบออกดุจประกายสายฟ้าแต่ปราดเปรียวกว่าประกายสายฟ้าอีก ประกายกระบี่พุ่งฉวัดเฉวียนในม่านพบค่ำ ดุจมังกรคะนองฟ้าคล้ายกับเป็นปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์ก็มิปาน แต่เซียวจับอิดหนึ่งดูออกว่าในมือมันมีสายใยสีดำเส้นหนึ่งผูกติดกับกระบี่สั้นควบคุมบังคับได้ตามใจปรารถนา ประกายกระบี่วกวูบพลันโบยบินกลับไปในมือมัน หลีอังเองกล่าวว่า นี่เรียกว่าใช้ลมปราณบังคับเส้นด้ายใช้เส้นด้ายบังคับกระบี่ ตอนนี้ท่านเข้าใจแล้วกระมัง เซียวจับอิดนึงอดทอดถอนใจมิได้เพลงกระบี่เช่นนี้เขาไม่เคยได้ยินได้เห็นมาก่อนหลีอังเองกล่าวว่า ตอนนี้พวกเราได้แต่ใช้ด้ายบินยาวหนึ่งวาสองเชี้ยบังคับกระบี่สั้นเจ็ดนิ้วเคลื่อนไหว เอี้ยเล็กลิ้วกล่าวเสริมว่า รอจนพวกเราสามารถใช้ด้ายบินสิบวาบังคับกระบี่สามเชี้ยได้ วิชาขั้นแรกนี้ค่อยสำเร็จลุล่วงค่อยเริ่มฝึกปรือการใช้ลมปราณบังคับกระบี่ได้หลีอังเองทอดถอนใจกล่าวว่า นั่นอย่างน้อยต้องเป็นเรื่องของสิบปีให้หลังแล้ว เอี้ยเล็กลิ้วกล่าวว่า ตอนนี้เพลงกระบี่เหินหาวขั้นแรกของพวกเราแม้ยังไม่สำเร็จแตกฉานแต่ก็สามารถจัดการกับท่านอย่างเหลือเฟือหลีอังเองกล่าวว่า หากท่านคิดใช้ความยาวจู่โจมสั้นใช้ความเข้มแข็งพิชิตอ่อนแอก็คิดผิดแล้ว เอี้ยเล็กลิ้วกล่าวว่า ตอนนี้กระบี่ของพวกเรามีเพียงยาวกว่าท่านทั้งยังเข้มแข็งกว่าท่านท่านสมควรดูออกได้ เสี่ยวจับอิดหนึ่งย่อมดูออกเพลงกระบี่ของทั้งสองคนอยู่เหนือความคาดคิดของเขามากนัก ห่วงซี่เนียมองดูกระบี่เมื่อครู่เหินฝ่าอากาศ ถึงกับหลั่งเหงื่อเย็นเยียบโสมกาย นางไม่อาจนั่งอยู่ที่นี้มองดูเสี่ยวจับอิดหนึ่งตายใต้กระบี่เหินหาวของพวกมันพระนาง จนใจที่นางได้แต่นั่งดูอยู่ในลักษณะนี้นางมิเพียงหลั่งเหงื่อทั้งยังหลั่งน้ำตา เสี่ยวจับอิดหนึ่งคล้ายทอดถอนใจพลันถามว่า ตอนนี้ท่านทั้งสองตระเตรียมเอาชัยข้าพเจ้าในกี่กระบวนท่า หลีอังเองกล่าวว่า สามกระบวนท่า